สวัสดีครับทุกคนครับ Fluke Family กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เจอกันนอกสถานที่นิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมต้องทำงานซีเกมส์ด้วยนะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Vision Now นะครับ ฝากงานขององค์กรไว้หน่อยนะฮะ ว่าติดตามรับชมกันได้แบบฟรีๆนะครับทางแอป True Vision Now โหลดติดเครื่องเอาไว้เลยนะครับ ดูได้แบบฟรีๆนะ ย้ำอีกทีหนึ่งดูได้ฟรีสำหรับซีเกมส์ในครั้งนี้นะฮะอ่ะวันนี้เราเข้าเรื่องคุยเรื่องยูไนเต็ดกันนะครับ สัปดาห์นี้ผมอยากชวนทุกคนมาเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งฮะเตรียมตัวขึ้นที่ 5 <laughs> เตรียมตัวขึ้น top 5 อีกครั้งหนึ่งครับ จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้ขึ้นที่ 6 และขึ้นได้นะครับ ก่อนหน้านี้จะขึ้น top 5 top 5 หลายต่อหลายที top 3 top 5 top 3 ก็แล้ว top 5 ก็แล้วก็ขึ้นไม่ได้นะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสจะได้ขึ้น top 5 ได้นะครับ แล้วเป็นโอกาสที่ เรียกว่าเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับ เพราะว่าทีมที่อยู่ข้างบนของยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสที่จะแต้มหลุดมือ นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะ แจกแจงตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในช่วงสัปดาห์นี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงวันนี้ ผมจะอัปเดตคอบบี้เมนูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ กับสถานการณ์ของเขาโอกาสที่เขาจะได้อยู่กับทีมต่อมันจะมีมากน้อยขนาดไหน วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันเก็บตกกันหลายเรื่องนะครับ วันนี้ผมคุยเรื่องของคอบบี้เมนูรวมถึงตลาดซื้อขายในช่วง เดือนมกราคมนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้ก็มีหลายเรื่องให้ได้ตามกันนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ยโจโฉเซิร์กซี่จะไปหรือเปล่า เมนูจะไปหรือไม่นะครับ รวมถึงเรื่องของเอเลียตแอนเดอร์สันวันนี้มีให้คุยกันนะครับ มาคุยกันในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของ Fluke Fam นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Fluke Family นะครับเดี๋ยวพัก title กันแป๊บหนึ่งครับ มาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปนี้นะฮะวันนี้ผมว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ตารางคะแนนกับโปรแกรมการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าแม่โปรแกรมมันช่างเป็นใจกับเราดีซะเหลือเกินนะครับกับการที่จะได้ขึ้น top 5 อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแมนยูนั้นจะลงเล่นกันในเกมวันจันทร์นะทุกคนครับลงเล่นเกมวันจันทร์เจอกับบอร์นมัธช่วงตี 3 Monday Night นะครับ เราก็จะได้เห็น ผลการแข่งขันจากวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แล้วนะครับโดยไฮไลท์หลักๆที่เราจะโฟกัสกันเนี่ยก็คงจะดูเชลซีกับคริสตัลพาเลสนะครับว่า ในสัปดาห์นี้ผลงานของพวกเขาเป็นยังไงนะครับเพราะถ้าหากว่าเราดูจากตารางคะแนนนะครับตอนนี้แมนยูอยู่ที่6นะครับมีทั้งหมด 25 แต้มอันดับที่ 6 ของตาราง 25 แต้มเท่ากับเชลซีแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยแมนยูน้อยกว่าเชลซีก็เลยอยู่ที่ 5 มี 25 แต้มเชลซีบวก 10 แมนยูบวก 4จุดสำคัญคือคริสตัลพาเลสครับทุกคนครับในสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมจะเล่าบอกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นจุดสำคัญเพราะพาเลสเนี่ยอยู่ที่ 4 ของตารางมี 26 แต้มนะครับแต้มเยอะกว่าแมนยูแต้ม 1 แต่ประเด็นสำคัญคืออะไรครับเราดูโปรแกรมกันครับในสัปดาห์นี้ฮะ เชลซีจะลงเล่นตั้งแต่เกมวันเสาร์เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ ซึ่ง โอเค ถ้าว่ากันตามหน้าเสื่อว่าตามสถานการณ์แม้ว่าเอเวอร์ตันจะผลงานดีขึ้นมาในระยะหลังๆนะครับและเชลซีก็อาจจะมี สะดุดอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะว่าด้วยการเล่นในบ้านหรือถ้าเกิดว่าให้เชลซีมาเดี๋ยวว่าจัดชุดผู้เล่นแบบเต็ม max จัดดีๆนะครับโดยที่เอนโซมาเรสกาไม่จัดอะไรแบบ rotation หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าการเล่นในบ้านของเชลซียังไงก็น่าจะได้เปรียบเอเวอร์ตันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ คริสตัลพาเลสนะครับในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยพาเลสเจองานยากครับทุกคนครับจะเล่นในเกมวันอาทิตย์ช่วง 3 ทุ่มนะฮะพาเลสเนี่ยจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูตาม ผลงานของพาเลสนะครับหรือว่า ความเคี่ยวกรำของซิตี้ในช่วงเวลานี้ก็ต้องบอกว่าพาเลสมีโอกาสที่จะแต้มหลุดนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่ง โอเคเชลซีเนี่ยทานโทษนะครับพาเลสเนี่ยถ้าเสมอนะครับ ก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้แมนยูแซงได้แต่ปัญหาคือแมนยูเนี่ยต้องเก็บ 3 แต้มได้ในเกมวันจันทร์กับบอร์นมัธนะครับ ลองนึกภาพครับพาเลสเจอกับแมนซิตี้ยากขนาดไหนนะครับแล้วมีโอกาสจะคว่ำแมนซิตี้ได้หรือเปล่าโอเคมีแหละซิตี้ก็อาจจะมี ลูกหลุดๆบ้างเสียประตูง่ายๆบ้างให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ในระยะหลังๆต้องบอกว่าซิตี้กลับมาอยู่ในช่วงเวลาฟอร์มโหดฟอร์มดุอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะผลงานในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดกับมาดริดนะครับก็จะบอกว่าสุดๆเหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดู พาเลสอันดับที่ 4 ก็มีแนวโน้มที่จะไม่ชนะแมนซิตี้เนาะนะครับก็มองอย่างนั้นก็ลันมีแนวโน้มที่จะไม่ชนะอาจจะเสมอหรืออาจจะแพ้สมมติว่าถ้าเสมอพาเลสจาก 26 จะเป็น 27 ถ้าแพ้ก็ 26 เท่าเดิมแล้วแมนยูลงเล่นเกมวันจันทร์ถ้าเราชนะเราจะมี 28 แต้มดังนั้นหมายความว่าอย่างน้อยๆเราจะแซงคริสตัลพาเลสได้ถ้ามันออกมาเป็นไปตามที่เราคิด นะฮะดังนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่เราได้ทำคอนเทนต์คุยกันว่า แมนยูลุ้นขึ้น top 5 อีกครั้งหนึ่ง แมนยูลุ้นขึ้น top 5 อีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะอ่ะให้เราเตรียมตัวกันครับว่าเราจะขึ้น top 5 ไปด้วยกันนะครับคราวนี้มาดู เรื่องสถานการณ์ของคอบบี้เมนูซะหน่อยครับทุกคนครับเรื่องของเมนูเนี่ยต้องบอกว่าเอาเข้าจริงก็ยังไม่จบเหมือนกันนะครับมีผู้สื่อข่าวหลายคนพูดถึงสถานการณ์ของเมนูครับทั้งเบนจาคอบส์แล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโนเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะฮะ เบนจาคอบส์พูดถึงว่ารูเบน อโมริมไม่เคยสงสัย ในศักยภาพนะครับในคุณภาพการครองบอลและก็การจ่ายบอลในตัวของคอบบี้เมนูนะครับแต่ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามนะครับว่า เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหน้าที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางที่จะต้องสลับบทบาทในการเล่น เกมรุกแล้วก็เกมรับได้อย่างรวดเร็วเมื่อ แมนยูตัดบอลได้หรือว่าแมนยูเสียบอลรวมถึงการลงมาช่วยเล่นเกมรับนะครับเมื่อทีมเนี่ยมีการเสียบอลมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เป็นคำถามนะครับที่ถูกตั้งเอาไว้ในตัวของคอบบี้เมนูนะครับแน่นอนฮะกับสถานการณ์ตรงนี้นะครับและตลาดเดือนมกราคมกำลังจะมาเมนูเองก็ไม่ดูจะไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากที่เท่าที่ควรนะครับและแถมฟุตบอลโลกก็กำลังจะมาถึงแล้วด้วยนะครับแล้วถ้าว่าไปเนี่ยอย่างที่เราคุยทุกครั้งครับกับโอกาสในการที่จะย้ายออกของเมนูคือเขาก็ยังไม่ได้ต้องการจะย้ายทีมถาวรนะครับแต่ว่าต้องการจะย้ายแบบยืมตัวเพื่อจะหาโอกาสในการลงสนามเส้นมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเมนูเองก็มองถึงอนาคตข้างหน้าว่า เมื่อจบหรือว่าเสร็จสิ้นการยืมตัวแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในสีเสื้อของยูไนเต็ดในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับอ้างอิงต่อจากฟาบริโซโรมาโน่ครับก็บอกว่าเมนูเองมีโอกาสที่จะย้ายตัวแบบย้ายทีมแบบยืมตัวแต่ก็ขึ้นอยู่กับทิศทางตลาดนักเตะของยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมด้วยนะครับดังนั้นต้องบอกว่าสถานการณ์ของเมนูยัง 50-50 อยู่นะครับ เรื่องของโจชัวเซิร์กซี่บ้างครับอ้างอิงจากเบนจาคอบสบอกว่าเซิร์กซี่เอง โรม่าเนี่ย สนใจเซิร์กซี่มาตั้งแต่ก่อนที่เซิร์กซี่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยโรม่ายังไม่มีความพร้อมที่จะแข่งขันกับแมนยูในเรื่องของราคาตอนนี้อนาคตของเซิร์กซี่กับแมนยูก็มีเครื่องหมายคำถามขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมโรม่าจึงจะพยายามมาคว้าตัวโจชัวเซิร์กซี่ในช่วงเวลานี้ไปร่วมทีมนะครับ ในรายของเอเลียตแอนเดอร์สันครับเบนจาคอบสบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่อง มันจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากถ้าเกิดว่า Nottingham Forest เนี่ย เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากสำหรับ Forest นะครับถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเอเลียตแอนเดอร์สันเดินมาบอกว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนะครับซึ่ง ตัวทีมเนี่ยก็เชื่อว่าแอนเดอร์สันนั้นถ้าจะย้ายคงเลือกจะย้ายในช่วงซัมเมอร์มากกว่าโดยที่แมนยูก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับแล้วก็ยินดีที่จะรอโดยที่แมนซิตี้นั้นจะเป็นคู่แข่งสำคัญจริงๆแล้วเรื่องของแอนเดอร์สันก็เป็นเรื่องเดิมนั่นแหละนะครับไม่ได้มีเรื่องอะไรใหม่ ตลาดเดือนมกราคมผมว่าถ้าเกิดว่าจะเห็นไม่รู้ว่าทำมากที่สุดก็คงเป็นการยืมตัวนะครับหรือว่าจะยืมใครมากกว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็ยังพัวพันอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแมนยูอยากจะได้ก็คือเป็นเพียงแค่การยืมตัวเท่านั้นไม่ใช่การซื้อขาดหรือว่าถาวรดังนั้นผมก็ยังพูดเรื่องเดิมนะครับว่าแมนยูคงไม่จ่ายเงินมากสำหรับตลาดเดือนมกราคมเผลอๆไม่เอาเลยสักคนเดียวหรือถ้าเอาก็เป็นเพียงแค่การยืมตัวเท่านั้นนะครับบนเงื่อนไขที่ว่าผมพูดหลายทีครับว่าโปรแกรมของแมนยูมีไม่เยอะนะครับเต็มที่ก็มีฟุตบอลลีกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแล้ว FA ครับที่จะเพิ่มมาเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับอาจจะตกรอบเร็วก็ได้หรืออาจจะยิงยาวไปจะถึงรอบชิงดังนั้น แมตช์ที่มีอยู่มันเพิ่มมาไม่เยอะต่อให้เพิ่มมาก็เป็นการเพิ่มแบบ 7 วันเตะทีอยู่ดีครับเพราะว่า FA ครับจะลงเล่นเวลาลงเล่นคือลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์จะไม่ได้ลงเล่นช่วงกลางสัปดาห์ให้มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายดังนั้นเนี่ยเรียกว่าขนาดทีมของแมนยูคงไม่สามารถขยายใหญ่ไปมากกว่านี้นะครับในช่วงของมกราคมนี้อันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากหยิบมาคุยกันในคลิปนี้นะครับมองยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ